เป็น เอ็ม วัน Max สอง ตัวฮะ มาเชื่อมต่อกันดื้อๆเลย อันนี้เป็นเทคนิคที่ภาษา Apple เขาเรียกว่า Ultra Fusion นะครับ เอารวมร่างดีกว่าแพน มา เรามา Fusion กันหน่อย ทำยังไงนะหนึ่งอันอันอู้
เอ้ยต้องฝั่งนี้พี่หนุ่ย
Ultra Fusion โอ้โหสุดยอดเลย
นึกถึงดราก้อนบอลเลยนะพี่หนุ่ยนะ
เอาล่ะ เรามากันที่คำว่า Peek performance ของงานก่อนนะครับ แรงสุดพลัง แปด มีนาคมนะครับ ตามเวลาอเมริกาก็เป็นเช้า เก้า มีนาของไทยนะครับ Apple เปิดตัวชิปใหม่ M วัน Ultra พร้อมคอมพิวเตอร์สุดแรงตัวใหม่นะ Mac Studio แล้วก็จอ Studio Display นะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความแรงแบบแซงหน้า Intel อะ partner เก่า เอาเป็นว่าตอนนี้แซงไม่เห็นฝุ่นแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มีการเอา performance มาเปรียบเทียบเนี่ย พี่หนุ่ยถึงกับน้ำตาตกนิดนึง เพราะว่า Mac Pro ตัวที่ขูดชีตเนี่ย ศูนย์พันเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องของแรงนะครับ เราต้องดูอุปกรณ์ราคาเบาๆกันก่อน งานนี้เปิดตัวกัน สอง รุ่นนะฮะ ก็คือ iPhone SE รุ่นใหม่ ถูกจริง
ก็ iPhone SE นะครับ ก็จะเป็น iPhone รุ่นประหยัดที่สุดของของตระกูล iPhone เลย ซึ่งก็จะใช้ชิปที่เป็นชิปเดียวกับใน iPhone สิบสาม นะครับ ดีไซน์เหมือน iPhone แปด เลยครับ เพราะว่าจะมีปุ่ม Home เหมือนเดิม แล้วก็จอขนาดเท่าเดิม สี่จุดเจ็ด นิ้ว แต่ว่าเขาเคลมว่าจอเนี่ยเป็นจอ Ceramic Shield เหมือนใน iPhone สิบสาม เลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เพราะฉะนั้นก็จะมีความทนทานมากกว่าเดิม แล้วก็ปรับชิปเนี่ยเป็น
นี่
เอ สิบห้า เหมือนอย่าง iPhone สิบสาม ที่บอกไปนะครับ ซึ่งพอใช้ชิป เอ สิบห้า แล้วเนี่ยต่อให้โมดูลกล้องจะเป็นโมดูลเดิมกับ iPhone แปด นะครับ แต่ว่าเราก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากมี ไอ เอส พี นะครับ หรือว่า เอ่อ Image Signal Processing ที่สามารถมาประมวลผลภาพในการถ่าย เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ สี่ Diffusion ต่างๆ นะครับ แล้วก็มี Photographic Style ด้วย สามารถเลือกโทนสีของรูปได้เหมือนใน iPhone สิบสาม ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าชิปจะเหมือนกันกับผู้ที่ถอย iPhone สิบสาม มาในราคาแพง ทีนี้พอใช้ชิป เอ สิบห้า นะครับ การประมวลผลมันเลยซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้แชะเดียวสวยกว่าเดิม
อืม
รองรับ ห้าจี นะฮะ แล้วก็ Wi-Fi หก นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเอาไปเทียบกับ iPhone สิบสาม iPhone SE สาม เนี่ยนะ จะด้อยกว่าตรงไหนบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องหน้าจอครับ ตรงที่จอเนี่ยไม่ได้เป็น เอช ดี อาร์ นะครับ ก็ยังเป็นจอแบบเดิมอยู่เป็น Liquid Retina นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดก็จะน้อยกว่าตอนที่เราไปใช้ outdoor อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้สว่างเท่าครับ แล้วก็ไม่มีกล้องมุมกว้างมากนะครับ ไม่มี Ultra Wide ไม่มีโหมดการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ หรือว่าที่มันจะลากชัตเตอร์ยาวๆ ให้เราสามารถถ่ายแบบสว่างขึ้นได้ แล้วก็พวกวิดีโอ cinematic ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีครับ แล้วก็ถ่าย Dolby Vision ไม่ได้ด้วยกล้องหน้าก็ความละเอียดอยู่ที่
อืม
เจ็ด ล้านพิกเซล ถ้าเกิดเทียบกับ สิบสอง ล้านของ iPhone เนี่ย ใครที่เป็นสายเซลฟี่ก็อาจจะมีติดใจนิดหน่อย แต่ว่าผมว่า โอเคนะ กับราคาเท่านั้นพี่หนุ่ยนะ
เริ่มต้นความจุ หกสิบสี่ กิก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนี่คือราคาไทยนะครับ
หมื่นครึ่งแล้วกัน
ฟังดูดูเหมือนว่าครั้งนี้ สี่สองเก้า เนี่ยเปิดตัวถูก แต่ราคาไทยเนี่ยแพงขึ้นพันหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ เปรียบเทียบกับราคา iPhone สิบสาม mini ที่ความจุเท่ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เขาขายอยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็อยู่ในรูปแบบมีปุ่มไง แต่ถ้าเป็น iPhone สิบสาม
อืม
mini ก็จอประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่มีปุ่มไง อ่าไม่มีปุ่มก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะครับ
ครับผม
เริ่มให้สั่งซื้อล่วงหน้า สิบแปด มีนาตั้งแต่ เก้า นาฬิกานะครับ ที่หน้าเว็บ Apple แล้วก็วางจำหน่ายกันจริงๆ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็พูดกันตรงๆแล้วกันนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คุณได้ชิปที่แรงเท่ากับ iPhone สิบสาม และต้องพูดให้ชัดกว่านั้น แรงกว่ามือถือ Android ทั้งตลาดนะครับ แรงกว่า Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ที่อยู่ในรุ่นเรือธงนะของ
ที่เพิ่งเปิดตัวไป รุ่นเรือธง อืม
ของ Android ตอนนี้นะครับ Apple กลายเป็นบริษัทผลิต ซี พี ยู ที่เก่งเฉยเลยฮะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือ iPhone สิบสาม นะครับ แม้ไม่ ไม่ได้มี เอ่อ เทคโนโลยีใหม่ แต่ว่ามาพร้อมสีใหม่ คือโทนสีเขียว รักโลกสุดๆเลยจ้า เอาไปดูหน้าตาของ iPhone สิบสาม กันนิดหนึ่งนะครับ มาด้วยสีเขียวแบบนี้ก็ตั้งชื่อว่า Alpine Green นะ Alpine Green ก็เป็นเขียวเข้มหน่อยนะครับ
อือฮึ
เหมือน เหมือนป่าสนอะไรประมาณนี้ ก็จะเปิดให้จอง สิบแปด มีนาคมนะครับ อ้าว เราไปดู iPad Air ห้า กันบ้างดีกว่าครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายคนรอคอย iPad Air เปิดตัวรุ่นใหม่นับเป็นรุ่นที่ ห้า เหมือนกันครับ
หน้าตาของ iPad Air ห้า เนี่ยเหมือน Air สี่ แทบจะเป๊ะเลยครับ เพราะว่าขนาดจอเท่ากัน ก็คือเป็นจอ สิบจุดเก้า นิ้ว หน้าจอยังเป็น Liquid Retina อยู่นะครับ ยังไม่ได้อัพเป็นแบบ iPad Pro นะ แล้วก็ใช้ Touch ไอ ดี ที่ปุ่ม Home เหมือนกันครับ กล้องหลังตัวเดียว สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเขาใส่ เอ็ม วัน เข้าไปครับ ก็คือจะทำให้ iPad Air เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเนื่องจากใส่ เอ็ม วัน แล้วก็ แรม เนี่ยจะเป็น แปด กิกนะครับใช่ฮะ
ส่วนอื่นๆก็คือมีการปรับกล้องหน้านะครับ อัพเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล แบบ Ultra Wide นะ กล้องกว้างใช่ไหม
กล้องกว้าง
ก็เลยทำให้ได้ฟีเจอร์นี้ไปด้วย Center Stage ก็ภาพมันก็จะเขาเรียกว่า track ตาม
ขยับตาม
อันนี้ก็เหมาะมากกับพวกประชุมออนไลน์ที่เราอาจจะแค่วางเครื่องไว้ ก็สามารถจะช่วยทำให้สื่อสารได้ง่ายขึ้น
พอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าได้ความเร็วขึ้น สอง เท่า เพราะว่าก็จะมีหลายคนที่บ่นนะครับ เรื่องแบบ เออ สมมุติเราเสียบ เอ่อ เอส ดี card reader แล้วก็โหลดรูปจากกล้องลงมาเนี่ย มันยังมีความช้าอยู่บ้างนะครับ เขาเลยอัปเกรดความเร็วให้เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบ กิกะบิต เป็น ยี่สิบ กิกะบิต นั่นเอง แล้วก็มีการใส่
เยี่ยมเลย
ห้าจี เข้ามาแล้วนะครับ ต่างจาก iPad Air สี่ ที่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นรุ่น Cellular หรือว่ารุ่นที่ใส่ซิมเนี่ย ก็จะใช้ได้แค่ สี่จี แล้วก็สีเนี่ยมีให้เลือก
อ่า
ห้า สี มีสีเดียวที่ยังเหมือนเดิมคือ Space Gray ครับ สีที่เหลือเนี่ยใหม่หมดเลย
ราคาเริ่มต้นในไทยนะฮะ สองหมื่นเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็ สองห มื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สรุปก็คือแพงกว่ารุ่นเดิมในปีที่แล้ว
แพงมาพันหนึ่ง
พันหนึ่ง สั่งจองนะครับ สิบแปด มีนาคมนะ แต่ว่าหน้าเว็บในไทยของ Apple เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นให้สั่งจองนะครับ มาถึงของใหม่จริงๆนะครับ ที่เหมาะสมกับคำว่า Peek performance ที่เขาทำบัตรเชิญกันไว้ ก็คือ M วัน Ultra อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเทคนิคการตั้งชื่อที่น่าสนใจ และมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากกว่า เอ็ม วัน Max นะครับ M วัน Ultra นี่ Apple พัฒนาฮะ เป็น เอ็ม วัน Max สอง ตัวฮะ มาเชื่อมต่อกันดื้อๆเลย ด้วยคอนเซปต์เขาเรียกว่า die to die interconnect เอา die กับ die มาชนกัน พอชนกันปั๊บประสิทธิภาพก็แรงกว่าเดิมเท่าตัว อันนี้เป็นเทคนิคที่ภาษา Apple เขาเรียกว่า Ultra Fusion นะครับ ส่งผ่านข้อมูลระหว่าง สอง die ด้วยความเร็ว สองจุดห้า เทราไบต์ต่อวินาที เอารวมร่างดีกว่าแพน มา เรามาฟิวชั่นกันหน่อย ทำยังไงนะหนึ่งอันอันอู้
เอ้ยต้องฝั่งนี้พี่หนุ่ย
Ultra Fusion โอ้โห
นึกถึงดราก้อนบอลเลยนะพี่หนุ่ยนะ แล้วกลายเป็นว่าเขาคำนวณทุกอย่างเกือบจะเป็น สอง เท่าทวีคูณเลย เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยก็จะสามารถ maximum ได้ที่ ยี่สิบ แกน แล้วก็ จี พี ยู ได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ แกนนะครับ แล้วก็มี Media Engine สอง ตัว อันนี้เหมือนมี เอ็ม วัน Max สอง
นะ
ตัวในเครื่องเดียว
อ่า
นะฮะ แล้วก็สามารถ stream แปด เค นะครับ ProRes แปด เค นะ แบบกล้องหนังใหญ่ๆเลย ได้พร้อมกัน สิบแปด stream ครับ เปิดหน้าจอเนี่ยได้
นี่
สิบแปด stream แปด เค แล้ว Playback ลื่นๆเลย
การเอาชิป สอง ตัวมาต่อกัน ก็รองรับแรมได้มากขึ้นด้วย สูงสุดฟังดีๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรมนะฮะ Apple เคลมว่า M วัน Ultra จะเร็วกว่า Intel สิบหก Core หรือ สิบหก แกนสมอง โดยการใช้ไฟเท่ากันเนี่ยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
หมายความว่า performance นะ เอาไฟอัดเข้าไปเท่ากันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่า และหากใช้ไฟน้อยกว่า จี พี ยู ที่ความเร็วเท่ากัน ก็จะ สองร้อย วัตต์นะ ใช้ไฟของตัว จี พี ยู หน่วยประมวลผลเนี่ยนะ ความเร็วเท่ากันเนี่ย ไฟน้อยกว่า สองร้อย วัตต์ อ้าว ไปต่อกันที่ Mac Studio กันบ้าง ถือว่าเป็น Mac ตระกูลใหม่เลยนะครับ ที่ใช้ชิป M วัน Ultra แล้วก็หน้าตานะ ออกมาทรง Mac mini แต่หนากว่า
ความหนาเนี่ยอยู่ที่
อืม
เก้าจุดห้า เซนครับ คือเหมือนเอา Mac mini สอง
นี่
ตัวนิดๆมาซ้อนกันครับ ความหนาประมาณนั้นเลย
ความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนครับ เพราะว่าเป็นชิปใหม่ ก็คืออากาศเข้าแล้วออกด้านหลัง ด้วยตัว อ่า เคสที่เขาเรียกว่ามีรูเป็นอัตลักษณ์เลยทีเดียว ด้านหลังนี่จะเห็นเป็นรูพรุนเลยนะ ก็จะมีการระบายอากาศที่ดีกว่าเดิม พอร์ตนี่พรึบเลย
มี Thunderbolt สี่ นะครับ ก็รองรับ ยู เอส บี สี่ ด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็น ยู เอส บี C เนี่ยแหละ จำนวน สี่ พอร์ตเลยนะครับ ใช้ได้แบบเต็ม stream เลย แล้วก็พอร์ต แลน เนี่ยให้มาเป็น สิบ กิกะบิต นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการหน่วงเลย สิบ กิกะบิต เอาไปเต็มๆนะครับ ยู เอส บี A นะครับ ก็ยังมีคนใช้อยู่แหละ ก็ให้มา สอง พอร์ต เป็น ห้า กิกะบิต นะครับ แล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็พอร์ตหูฟังจะเป็นหูฟังแบบว่า High Impedance นะครับ เหมือนใน MacBook Pro ที่เพิ่งออกมาครับผม ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมี
นี่
ยู เอส บี C สอง พอร์ต ซึ่งก็จะแบ่งออกมานะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ็ม วัน Max เนี่ยก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี C ธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดเป็น M วัน Ultra จะเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ ครับ
อืม มีช่องอ่าน เอส ดี card ให้ด้วยนะครับ แบบ ยู เอชเอสสอง
อืม
นะครับ เอ็ม วัน Max เนี่ยใส่ RAM ได้ หกสิบสี่ กิกนะครับ ส่วน M วัน Ultra ใส่ RAM ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ฉะนั้นเนี่ยด้วยตัวเลือกของ เอส เอส ดี นะครับ ก็คือความจุของ Hard Drive เนี่ยก็คือ แปด เทราไบต์นะครับ ความเร็วในการอ่าน เจ็ดจุดสี่ กิกะไบต์ต่อวินาที
เอ็ม วัน Max นะครับ เปิดตัวมาที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาไทยเลยนะครับ ส่วน M วัน Ultra เนี่ย เปิดมาที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ไทยยังกดซื้อไม่ได้เลยนะ
มาพร้อมจอ Studio Display นะครับ เป็นหน้าจอใหม่ที่ราคาถูกกว่า Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่เคยทำออกมาก่อนหน้า หน้าจอ Studio Display ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียด ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ พิกเซล เนี่ย ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นับเป็นจอ Retina ห้า เค นะ ก็ถือว่าชัดมากๆ ชัดแบบตามนุษย์สุดแล้วล่ะที่จะมองเห็นได้ ความสว่าง หกร้อย นิต ที่สำคัญนะ เขามาพร้อมขาตั้งจอที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ในจอมีหน่วยประมวลผลนะครับ มี ซี พี ยู เพื่อใช้ควบคุมระบบกล้องกับเสียง
เสียงก็ให้ลำโพงมา หก ตัวครับ โดยก็จะเป็น วูฟเฟอร์ ที่ตัดแรงสั่นนะครับ สี่ ตัวก็จะมีการสั่นน้อยลง แล้วก็ Tweeter สอง ตัวสำหรับให้เสียงรอบทิศทางได้ครับ
อืม
Apple ก็เคลมว่าอันเนี้ยเป็นลำโพงที่ดีที่สุดแล้วที่เขาเคยใส่ใน
มันเด็ด
Mac มานะครับ แล้วก็มีไมโครโฟน สาม ตัวที่ด้านบนนะครับ สำหรับการทำเสียงระดับสตูดิโอครับผม
นี่ อันนี้เขารองรับ Spatial Audio นะครับ ก็คือเสียงที่เปลี่ยนทิศทางได้ตามที่ Apple เขาออกแบบมานะ ทีนี้กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลที่ติดมานะครับ ก็จะรองรับ Center Stage ด้วยนะ สำหรับการขยับไปและกล้อง track ตามต่างๆ อ่า แล้วก็มี ยู เอส บี ซี มาอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับเชื่อมต่อกับ Mac แล้วก็จ่ายไฟได้ เก้าสิบหก วัตต์ในตัวก็เอาไปชาร์จอุปกรณ์ของ Apple ได้นะฮะ แล้วก็ยังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สาม พอร์ตใช่ไหมฮะ สำหรับต่ออุปกรณ์เพิ่มเติม
ใช่ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้เริ่มต้นนะ เพราะว่าสามารถอัพกระจกนะครับ เป็นกระจกที่เรียกว่า Nano Texture นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนขาตั้งนะครับ
อืม
เป็นแบบที่ปรับความสูงได้ จะเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
แม้จะแถมขาแต่ขายความสูงเพิ่ม นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ถูกเปิดตัวในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เวลาตีหนึ่ง แฟนๆแบไต๋ไม่ต้องอดนอนนะครับ เพราะว่าพวกเราอยู่โยงเฝ้ายามให้ทางฝั่งกองบรรณาธิการเทคนิคนี่โพสต์ข่าวขึ้นหมดแล้วนะครับ เว็บ แบไต๋ ดอท คอม เข้าไปอ่าน ดีเทล สเปค กันได้อีกครั้งหนึ่ง พร้อมบทวิเคราะห์ แต่ถ้าเราจะเก็บตกกันหน่อยครับ แพนสรุต พี่หนุ่ยก็มองว่างาน งานครั้งนี้เต็มไปด้วย Girl Power ครับ พลังของสุภาพสตรี
อืม
ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าโลกเพิ่งจะผ่านวันสตรีสากลมา ถูกไหม World
อื ม
Women's Day ใช่ไหม นี่แปด
เมื่อวานเลย
แปด มีนาก็คือจริงๆก็คือตามเวลาของสหรัฐเนี่ย เขาก็เลยตั้งธีมนี้เลยว่าคน present เป็นผู้หญิง ส่วนอีกอันหนึ่งที่พี่ว่าดีมากก็คือเรื่องของการแสดงออกว่าวัสดุทั้งหมดของเครื่องเนี่ย รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเน้นเนี่ย จะมีเพจที่จะแสดงออกทุก Product เลยที่เปิดตัวนะฮะ นะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่
ครับ
อ่า องค์กรนี้
ที่เขาคิดถึงนี่ อืม
รีไซเคิลตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวนำธงให้กับคนอื่นๆด้วย